ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ BEDE HD นะครับ วันนี้ผมมีตัวเกมที่จะเอามาแจกนะครับผมก็ไม่ทราบนะว่าน้องเขาเอาตัวเกมมาจากไหนที่เอามาเสริมให้พี่มาแจกนะครับผมก็มาแบ่งปันความสุขให้น้องๆใน Hangar ได้เล่นกันนะครับผม โอเคนะครับตัวเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาดูรถกันก่อนนะครับถ้าขับนะครับก็มีควันด้วยโอ้โหควันม่วงนะ โอเคมีท่าขับด้วยแล้วก็ท่า ขาตั้งขึ้นอ่ะเอ้ยเจ้าไม้เจ้าไม้ หมอบซะด้วยหมอบซะด้วยโอ้โหหมอบซะด้วยเจ้าเป้าเจ้าเป้านี่เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย โอเคนะครับเวลามันขึ้นอ่ะมันจะเหมือนแบบว่าเอาขาค้างอ่ะเวลาจะยกล้ออ่ะเท่อยู่นะ นะครับผมลงตัวท่าขับนะไอตัว format ไอตัวเกม format น่าจะเอามาจาก แอดมินนะฮะน้องเนี่ยเห็นไหม จะเอาขาลงตั้งนะครับผมก็แล้วก็ถนนเป็นสีดำนะฮะแล้วก็ พวกคอนกรีตไอพวกไอ ฟุตบาทนะครับก็จะเป็นพวกเป็นไม้นะฮะเหมือนการ์ตูนเลยนะครับผมก็เรามาดู skin กันนะ สกินที่ลงก็น่าจะมีแต่ skin ที่2นะครับกับ skin 230นะครับ หรือมากกว่านั้นพี่ก็ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันเลยนะครับผมตัวเกมนี้นะฮะภาพสวยเลยเหลือเกินนะครับผม ภาพสวยมากนะครับผมพี่อัดในวิดีโอ มันยังไม่ชัดอ่ะ ถ้าเล่นจริงๆอ่ะสวยนะครับตัวเกมไม่สวยมีควันสีม่วงด้วยนะครับผม โอเคเรา let's go ไปเลยนะครับหมอบอย่างเดียวนะครับหมอบอย่างเดียว หมอบไปอย่างเดียวนะครับผมก็ตัวเกมนี้ก็ FPS 60 นะครับผม FPS 60 frame rate นะฮะ ลื่นๆนะฮะลื่นๆนะครับผมใครอยากได้หรือใครอยากเอาไปเล่นนะฮะโหลดไปเล่นกันได้นะครับผม ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับโหลดกันมาเล่นนะฮะ สบายๆนะครับผมมือถือสเปคต่ำนะฮะ ก็เล่นได้นะครับผมเอาตัวเกมนี้ไปลื่นหัวแตกแน่นะ นะครับผม โอเค มันสบายตาเล่นตัวเกมนี้มันพี่รู้สึกว่ามันสบายตา นะครับผม นะครับใครที่อยากให้พี่แจก อะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมก็ พี่มีแค่นี้แหละนะน้อง ทำได้แค่นี้แหละ นะ <laughs> ครับน้องเขาน่าจะทำได้แค่นี้เห็นไหม มีการแบบเอาขาค้างด้วย มีการเอาขาแบบเวลาเรายกล้อเอาขาค้างอ่ะที่เจ้าไหมที่เปล่า นะครับผมก็สกินดีก็เวลาอยู่บนมืดๆมันจะเป็นคนดำเวลาออกแสงอ่ะเป็นคนผิวสีขาวอ่ะดูดิ <laughs> นะ ที่เปล่าที่เปล่าเห็นไหมเรามาอยู่ในร่มมันจะเป็นคนผิวดำ นะเห็นไหมดูดิ เราออกจากแดดขาวเฉย <laughs> ตัวเกมนี้ แล้วก็ลูกเล่นตรงที่กดมันเป็นสีดำนะ ฟอร์แมตข้างในไอ้ตรงเวลาเรากดอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเป็นสีดำเวลาเป็นรูปหมัดเวลารูปวิ่งรูปอะไรเนี่ยมันเป็นสีดำอ่ะนั่นแหละนะครับ ก็ สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วก็ฟอนต์ ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ฟอนต์ก็ เป็นฟอนต์น่าจะเป็นภาษาอะไรสักอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสกิน230นะครับผมก็สวยๆเลย อันนี้ก็น่าจะอยู่ในเขาแจกกันเยอะนะครับ แต่เอามาลงให้นะครับผมสกินนี้สวยๆกันเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมให้พี่มีกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆมาแจกหรือมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเอามาให้นะครับผม นะครับ ใครที่อยากจะเข้าแก๊งพี่ก็อย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์กันมาได้นะฮะคอมเมนต์แก๊งเสรีกัญชานะฮะ โอเค เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
Now I got you in my space. I won't let.